บรรยากาศยามนา หญ้าสิงัวควายแหนดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ เนี่ย แหนดี ตวดตวดไปกินจนขี้ไหลดากหมดเลย เขาเจ้าปลูกอ้อย เขาเจ้าตัดอ้อย เกี่ยวข้าวมั่ง ดำปะ โอ้ ปั่นข้าว เออ ปั่นข้าวเกี่ยวข้าวล่ะ ชีวิตนี่ นาเรานอนนา นอนเป็นประจำเลยพี่น้อง เป็นเฮือนเพิ่นพุ้นล่ะ นอนมาหลายสิบปีเลยเด้ นี่เฮือนเพิ่นนอนไฮ่นอนนานอนผู้เดียวเรา อยู่กับงัวกับควายกับหมาเรา อยู่ไฮ่อยู่นา บ้านกับลูกเต้าเพิ่นอยู่ ลงมานอนนา เงียบเด้บรรยากาศ มีโซลาร์เซลล์เพิ่นอยู่จนสิ้นละ โซลาร์เซลล์เพิ่นก็อยู่ฝั่งพู้น ใส่โซลาร์เซลล์เด้ มันก็สิเมือแล้ว ข้าวงามงาม บรรยากาศข้าวนาเฮา ข้าวดูพี่น้อง ข้าวงาม ข้าวนานา ข้าวปี ชีวิตคนบ้านนอกก็บ่มีหยังพี่น้องเสีย เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา ปลูกข้าว ปลูกอ้อย ปลูกมัน โอ้ โต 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 อ๋อ แม่มึง คือล้มลงสิ โอ้ ตายพี่น้อง ข่อยเบิ่งดูข่อยเมิน โต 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 ซั่น ข่อยก็คิดว่าข่อยย่างพ้นละ เปียกจ้อย ดีนะโทรศัพท์ข่อยบ่เป็นหยัง โอ้ย ปู่ย่าก็บ่บอกลูกหลาน ก็ว่าเบิ่งอยู่ตั๊ว พู้นล่ะ บุดลงนี่ว่าซั่นพี่น้อง กับก้นขี้ทางลึกเติบ <laughs> ท่อน้ำเรา โอ้ ห่ามันเลยเปียกจ้อย ย่าก็คือบ่บอกลูกหลานเด้อล่ะ ข้าแต่เฮ็ดหยังเพิ่นก็สิว่า โอ้ ข่อยถ่ายรูป ข่อยถ่ายโทรศัพท์ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบ่ฮู้ดอกเนาะ เฮ็ดทำมาหากินในโลกออนไลน์ในโทรศัพท์ หาเงินหาทองก็จะยามใดสิได้บุ ให้ยอดวิวปังๆ ตกพรวดพุ่นพี่น้อง พู้นล่ะ ข้าวเห็นบ่ ข้าวงามงาม ข้าวปี พุ่น ที่ไรพี่น้อง พุ่นข้าวเพิ่น หัวสิบ่ได้ 40-50 กว่าสอบอยู่ว่ะพุ่น บรรยากาศ อันนั้นก็นาสาวไทบ้าน ขามได้เด้พี่น้อง แถวนี้ก็มีแต่ตระกูลเดียวกัน น้องชายแม่ ลมมัน <laughs> น้องมันไหลมานี่ ก็สิมุดเด้อพี่น้อง พาข่อยเมินอีกสา ทั้งโทรศัพท์ โอ้ย รอเขามาปลูกอ้อยให้พี่น้องเอ้ย เขาบอกว่า 3 มื้อว่าซั่น โอ้ย มุดก่อน ซุมหมู่เจ้า ดู โอ้ย โอ้ย ตาย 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 รูปเปลือกแล้วพี่น้อง นี่ที่สาวไทบ้าน ถ้าขึ้นไปเทิงพุ้นนำ ถ้าเหลืออ้อยอยู่ สิได้ปลูกปีหน้า ปีนี้คือยังบ่ปลูกหรอก เพิ่นจะตัดขายก่อน มากล้วย กล้วย นี่ไปนำหมดอะ ขึ้นคูสา พาแม่กับหลานไปสิดปลา สิดเบ็ด ก็ได้ตัวเดียวหลานได้ <laughs> ไปนาเขาหั่นล่ะ นาพ่อเขา ไปค่ำพุ้นมั้ง ตอนบ่าย 3 มันเป็นแหล่งน้ำไร่นานอกเขตชลประทานนี่นะพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดเนาะ ของหลวงจ้ะ ให้หลวงมาขุดให้กรมที่ดิน เขาขุดให้เฮาฟรี ฟรีบ่ก็บ่เชิงฟรี 2,500 คันจำบ่ผิด บัดทีนี้กะอันนั้น ข้าก็เอาดินไปขายบ่ได้เด้ ทั้งว่าเขาคอกให้อ้ายก่อน เขาไปรับจ้างมาเถอะ หุ่นเหียนกอดๆ อยู่ บรรยากาศ อันนี้ก็รอปลูกอ้อย แล้วจังไหนบุคือเงียบบุญ คนปลูก ว้า เมื่อย แต่งไฮ่แต่งนาทุกคน ชีวิตชนบท สีหน้าก็สิเป็นไทบ้านนอก เขาในเมืองก็อีกสีหนึ่งพี่น้อง มันก็สิสวยแน่นอน มาหน้ามาโคกก็จักสิแต่งหน้าไปใส่ เห็นบ่ ไปเมือบ่สัว เด็กๆ มองทางได้พาเขาบ้าน พาเขา สิพาไปอัน เขาคอกละ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ See you later. มื้อนี้บ่ได้สด เพราะเน็ตบ่ดี บรรยากาศทุ่งนา